หลังจากพรรคก้าวไกลครับประกาศส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลวันนี้ครับพรรคการเมืองต่างๆก็ออกมาพร้อมเพรียงกันเลยครับปฏิเสธพรรคก้าวไกลโดยเริ่มตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกุลพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุธและพรรคพลังประชารัฐครับรวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยพูดกันมาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า หากร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ยต้องไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการนี้ด้วย นี่ยังไม่รวมสวจำนวนมากนะครับที่ประกาศออกมาเช่นเดียวกันว่าจะไม่โหวตนายกที่มีพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาลพูดง่ายๆครับทุกเสียงส่อประสานว่าไม่เอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสสและสวทีนี้ต้องมาดูทีท่าครับของ8พรรคร่วมรัฐบาลเดิน312เสียงเป้าหมาย375เสียง จะไปหามาจากไหนหาจากใครอันนี้ก็ต้องมาดูกันครับ แต่เกมนี้ครับไม่ง่ายเลยจริงๆ